ตอนนี้กำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ เราต้องรีบทบทวนเลยนะคะ เพราะว่าใกล้ถึงเวลาสอบแล้วค่ะ วันสอบก็คือ 11 12 นะคะ ก็เป็นสอบกลางภาคนี่แหละค่ะ คือถามว่าทำไมมันเร็วขนาดนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าทำไมมันเร็วมาก แบบคิดว่าปลายเดือนเองนะ โอเค เราก็จะมีแบบประมาณอ่านหนังสือให้ครบ บทที่ 5 นะคะ เพราะว่าในการสอบก็มีบทที่ 5 ซึ่งในการบทสอบบทที่ 5 มันก็ประมาณนี้นะ ในการไปโรงเรียนก็เหมือนเวลาสอบปกติเลย ก็เอากระเป๋าไว้ด้านนอก เอาถุงผ้า ถ้าเอาถุงผ้าไปก็เอาไว้ด้านนอกนะ แล้วก็แบบนั่นแหละ แล้วก็มาสอนวิธีการจำได้ง่ายๆ มากขึ้นนะคะ เวลาก่อนนอนนะคะ เวลาสอบทุกทีนะคะ หนูชอบฝันว่าหนูชอบสอบได้ เพราะเอาหนังสือไว้ใต้หมอนแล้วก็หลับค่ะ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะคะ ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจะได้ฝันดีมากขึ้นค่ะ